สวัสดีค่ะ นักเรียนป.3 นะคะ พบกับคุณครูในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเขียนโปรแกรมด้วยเว็บไซต์ scratch.mit.edu กันอีกแล้วนะคะ โดยวันนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมให้ตัวละครทำงานซ้ำแบบไม่มีที่สิ้นสุดกันค่ะ วันนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมให้เจ้าตัวละครเนี่ยทำงานซ้ำๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดวนซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะสั่งให้หยุดนะคะ เราจะต้องเขียนด้วยเว็บไซต์ scratch.mit.edu เหมือนเดิมนะคะ หน้าตาเว็บไซต์เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วให้นักเรียนเข้าสู่เว็บไซต์แล้วกดไปที่ปุ่ม Start Creating เพื่อเริ่มเข้าการเขียนโปรแกรมนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเราจะพบกับหน้านี้ถูกต้องไหมคะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือปิดคำแนะนำแล้วก็ทำการเปลี่ยนภาษา แต่หากว่าเครื่องใครเป็นภาษาไทยอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ นักเรียนดูได้จากบล็อกคำสั่งก็ได้นะคะ ว่าของเรานั้นเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วหรือยังนะคะ จากการที่เราตั้งไว้ว่าเราจะเขียนโปรแกรมให้ตัวละครทำงานแบบไม่มีที่สิ้นสุด เราสามารถออกแบบผังงานหรืออัลกอริทึมของโปรแกรมนี้ได้ดังนี้นะคะ อันแรกแน่นอนอัลกอริทึมขึ้นต้นด้วยคำว่าเริ่มต้น เสร็จแล้วจะต้องมีการวนซ้ำแน่นอน จะต้องมีเครื่องหมายแบบนี้วงกลมแบบนี้นะคะ แล้วตามด้วยคำสั่งเราจะให้มันทำการเดิน แล้วพูดว่าสวัสดีนะคะ ขณะที่เดินเนี่ยเปลี่ยนท่าทางด้วย แล้วก็ให้มันเดินพูดเดินพูดแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นคำสั่งแรกก็คือการสั่งให้เดินใช่ไหมคะ เคลื่อนที่ประมาณ 19 พอคุณครูให้ 19 นะคะ เสร็จแล้วให้เปลี่ยนท่าทางแน่นอนก็ให้ใช้คำสั่งว่าชุดถัดไปใช่ไหมคะ คือการเปลี่ยนเป็นท่าอื่นเป็นคอสตูมแบบอื่น เสร็จแล้วระหว่างเดินและเปลี่ยนท่าเนี่ยให้พูดด้วยนะคะว่าสวัสดี เราก็ใส่คำสั่งพูดสวัสดี จงพูดว่าสวัสดี เสร็จแล้วสั่งให้ทำซ้ำ ก่อนจะสั่งทำซ้ำใส่รอ 1 วินาทีเพื่อให้ตัวละครนั้นเคลื่อนไหวแล้วเราเห็นได้ชัดเจนนะคะ ต่อมาทำซ้ำ ปกติเราก็จะใช้อันนี้ใช่ไหมคะ แต่สังเกตไหมว่ามันเป็นคำสั่งวนซ้ำตลอด วนซ้ำตลอดแปลว่าวนไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีจบนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้ ให้เราใช้เส้นแบบนี้ได้เลยเพื่อวนกลับขึ้นไปยังจุดเชื่อมต่อนะคะ จุดเชื่อมต่อ เพื่อวนวนวนคำสั่ง 4 คำสั่งนี้วนไปเรื่อยๆไม่มีจบ เพราะฉะนั้นผังงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย ผังงานจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคำสั่งแรกคือให้เคลื่อนที่ระหว่างเคลื่อนที่ให้เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดแล้วให้พูดว่าสวัสดีด้วยแล้วก็รอ1วินาทีทุกคำสั่งนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งวนวนวนไปเรื่อยๆไม่มีจบนักเรียนเห็นไหมคะมันไม่มีสัญลักษณ์จบ นะคะในข้อนี้เพราะเป็นการสั่งให้วนซ้ำตลอดใช่ไหมคะ เอาละเริ่มเข้าสู่การเขียนโปรแกรมนะคะจากเว็บไซต์นี้คุณครูอยากให้นักเรียนดูคลิปสื่อให้จบก่อนแล้วค่อยไปเขียนโปรแกรมนะคะ ทีนี้ ขั้นแรกเราใส่เหตุการณ์ก่อนเลยทุกครั้งนะคะก็คือไปที่กลุ่มคำสั่งเหตุการณ์ลากบล็อกคำสั่งเมื่อคลิกธงมีค่าเท่ากับกดปุ่มเริ่มใช่ไหมก็ลากมาใส่ว่าเมื่อคลิกธง นะคะเอามาใส่ตรงบริเวณพื้นที่ทำงานตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วคำสั่งแรกเราต้องการให้เคลื่อนที่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปที่กลุ่มการเคลื่อนไหวนะคะการเคลื่อนไหวแล้วลากบล็อกคำสั่งเคลื่อนที่19มาวางในพื้นที่ทำงานตรงนี้เป็น19อยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะคะหรือหากใครอยากทำให้มากกว่านี้ก็ได้นะลูกไม่เป็นไร ต่อมาถัดจากคำสั่งเคลื่อนที่19ในผังงานเมื่อสักครู่ให้ทำไมคะให้เปลี่ยนท่าทางเพราะฉะนั้นเราต้องไปที่คำสั่งรูปลักษณ์แล้วลากบล็อกคำสั่งชุดถัดไปไปวางต่อจากเคลื่อนที่19นั่นเอง ต่อมาให้พูดสวัสดียังอยู่ที่คำสั่งรูปลักษณ์เหมือนเดิมนะคะพูดสวัสดีอยู่ตรงนี้ลากมาใส่ในบริเวณตรงนี้บริเวณคำว่าพูดสวัสดีนักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นคำอื่นก็ได้นะคะจากคำสั่งเขาให้พูดอะไรก็ได้ใช่ไหมครูทดลองพูดว่าสวัสดีแล้วกันนะคะถ้าใครจะไม่เปลี่ยนหรือใครจะเปลี่ยนก็คลิกเข้าไปในช่องแล้วก็พิมพ์ได้เลย เพื่อให้เราเห็นความเคลื่อนไหวของตัวละครชัดเจนมากขึ้นเราจะใส่บล็อกที่เกี่ยวกับการหน่วงเวลาเข้าไปก็คือบล็อกรอ1วินาทีใช่ไหมคะ บล็อกรอ1วินาทีจะอยู่ที่กลุ่มคำสั่งควบคุมนะคะให้เราไปลากบล็อกคำสั่งรอ1วินาทีมาต่อจากบล็อกพูดนะคะใส่ไว้เลย1วินาทีอยู่แล้วประมาณนี้ที่การเคลื่อนที่จะเห็นได้ชัดเจนนะไม่ช้าไม่เร็วเกินไป เสร็จแล้วเราจะสั่งให้วนซ้ำตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องใส่บล็อกคำสั่งควบคุมให้มันทำซ้ำคำสั่งตลอด เราก็จะไปที่กลุ่มคำสั่งควบคุม แล้วไปที่บล็อกคำสั่งวนซ้ำตลอดแล้วลากมาใส่ บางคนจะใส่ก่อนนะคะ ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ผิด หรือถ้าเอามาใส่ทีหลังจะเป็นอะไรไหมคะ ไม่เป็นไรวิธีการก็คือให้เราแทรกแบบนี้เลย เอาไปวางไว้ต่อจากเมื่อธงถูกคลิกเลย เมื่อคลิกธงเนี่ย ต่อเลยนะคะ พอต่อเลยมันก็ จะ กลายเป็นแบบนี้นะคะ พอต่อแล้วมันก็จะไปครอบคลุมของมันเองนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการไปแทนคำสั่งนะคะ แล้วให้4คำสั่งนั้นเข้าไปอยู่ข้างในอยู่แล้ว ใครที่กลัวพลาดหรือกลัวจะไม่ได้นั่นแหละก็ใส่วนซ้ำตลอดก่อนก็ได้นะคะครูถึงบอกว่าให้นักเรียนดูคลิปสื่อให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่4คำสั่งนั้นลงไปด้านใน เสร็จแล้วให้เราทดลองรันโปรแกรมโดยการกดปุ่มธงสีเขียวแบบนี้นะคะ เพราะเราสั่งว่าเมื่อคลิกธงใช่ไหม เราจะพบว่าตัวละครเนี่ยเดินไปด้วยแล้วก็เปลี่ยนภาพไปด้วยแล้วก็พูดว่าสวัสดีไปเรื่อยๆจนเกือบออกแน่ใช่ไหมคะ ทีนี้มันจะออกแล้วหรือว่าเราอยากจะให้พอแล้วก็ให้กดที่ปุ่มนี้ ปุ่ม แปดเหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วสีแดงแบบนี้ใช้สำหรับหยุดนั่นเองนะคะ ถ้าเขาถามว่าปุ่มไหนใช้หยุดก็คือปุ่มแบบนี้นะคะ เขียนรูปนี้ไปได้เลยนะคะ นี่ จากการที่เราทำผังงานเอาไว้บล็อกคำสั่งเราก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ สั่งวนซ้ำตลอดแบบนี้ นะคะ ผังงานเป็นแบบนี้บล็อกคำสั่งเราจะได้ลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะ ในแบบฝึกหัดจะให้นักเรียนวาดทั้งผังงานแล้วก็วาดทั้งบล็อกคำสั่งนะคะ นักเรียนก็วาดแบบนี้ลงไปได้เลยนะคะ ข้อหนึ่งก็วาดผังงานลงไป อีกข้อหนึ่งก็วาดบล็อกคำสั่งทางด้านขวาลงไปนั่นเอง แล้วก็ตอบคำถามให้เรียบร้อยนะจ๊ะ อย่าลืมประเมินตนเองด้วยนะคะ อันนี้จะอยู่ในหน้าที่ 46 ถึง 40 ถึง 52 นะคะ ทำไมวันนี้เยอะจังเลย เพราะว่ามันมีแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบท แล้วก็ถ่ายภาพส่งมาที่คุณครูได้นะคะ นักเรียนจะถ่ายแต่ในหนังสือก็ได้ส่งมา หรือนักเรียนจะมีภาพตอนที่นักเรียนทำ ในโปรแกรมในเว็บไซต์แคปหน้าจอหรือบันทึกภาพหน้าจอส่งมาให้ครูก็ได้นะคะ ใครที่บันทึกภาพหน้าจอไม่ได้ก็ถ่ายภาพในแบบฝึกหัดส่งมาก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ